นี่ อันนี้ของเมื่อวานใช่ไหมเนี่ยกองอยู่เต็มบ้านกูไปหมดเนี่ยเนี่ยตู้เนี่ยที่เขาเอามาให้บริจาคเมื่อวานเนี่ยเนี่ย มึงดูเนี่ย กูไม่เวลาจัดเดี๋ยวกูจะจัดเนี่ยมีเวลาชั่วโมงสองชั่วโมง เดี๋ยวบ้านที่กำลังทำอยู่ อันนี้ นี่ อันนี้พื้นที่เทนะเทแล้ว นี่
อะไรอย่างนี้สมมติเราโทรถามเขาอะเราโทรถามว่า
นี่
เออว่าบริษัทตื่นทำถึงไหนแล้วใช่ไหมพี่
นี่ อันนี้ทำใหม่นะ
อ๋อ ได้ได้ผมลองโทรไปดู ไม่เป็นไรผมลองโทรไปดูก่อนว่ามันมีเรื่องไหม ได้โอเคพี่โอเคครับครับครับสวัสดีครับ
น้ำพริกไม่ได้เปิดตัวแทนจากน้ำพริกสามารถซื้อได้เลยจากในตะกร้านะ Facebook คนตื่นธรรมนะคนติดตาม เก้าจุดเจ็ด แสนคนนะสามารถซื้อน้ำพริกได้ในตะกร้า Facebook เพจคนตื่นธรรมคนติดตาม เก้าจุดเจ็ด แสนเลขที่บัญชีธนาคารบุญณัฐพงศ์บุญสารนะอย่าลืมนะอุดหนุนน้ำพริกด้วยนะ นี่อันนี้เดี๋ยวจะปูพื้นนะเป็นกระเบื้องตรงนี้ที่จะใช้รับแขกต่อไป อันนี้หลังคาเพิ่งเปลี่ยนใหม่ เนี่ยมันจะเป็นเรียบๆอย่างเงี้ยเออเปลี่ยนแล้วมันดูดีว่ะ นี่นะเดี๋ยวตรงนี้ใช้รับแขกอาจจะก็นั่งจุดเดิมไม่แหละก็รับแขกตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดเลยเอาอ่างออกอะไรออกทาสีใหม่ เนี่ยเดี๋ยวทำใหม่ตรงนี้เดี๋ยวติดลงติดรูปอะไรเข้าไปตรงนี้จะเป็นมุมน้ำตกจัดสวนในมุมมุมนี้ มุมนี้มุมเล็กๆตรงนี้ อ๋อ ว่าตรงนี้ปลูกต้นไม้ได้นี่หว่าอ๋อแต่ไม่ได้เอาแผ่นออกอะ ฮะ
เอาออกที่หลังได้ครับ
แผ่นเดียวเนี่ยเหรอ
อ่าแยกออกได้ครับ มีเครื่องแยกออกครับ
อ๋อเนี่ยนะ
ได้ครับ
เออถ้างั้นต้องแยกออกดีกว่า
ครับได้ครับ
เพราะว่าจะได้ปลูกต้นไม้ได้
ครับ
ขอบคุณมากเลย นี่คือกระเบื้องให้ดูกระเบื้อง นี่คือกระเบื้องที่ใช้ปูเป็นไม้เป็นฟิลไม้อย่างนี้นี่กระเบื้อง เป็นแผ่นยาวๆอย่างนี้ เห็นไหมเห็นปะวะ เนี่ยกระเบื้องลายไม้ สวยดี เขากำลังไล่ปูอยู่ กระเบื้องเนี่ยปูตรงนี้ไว้ใช้รับแขกเดือนกรกฎาที่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะรับแขกที่บ้านเดือนกรกฎาเนี่ยเขากำลังปู นี่สวยมากนี่ กำลังปูเวลานั่งจะได้สวยงามสะดวกสบาย นี่เป็นลายไม้สมใจกูละ อยากได้มานานแล้วลายไม้เนี่ย หนีไปไหนละ
ไม่เห็นเลยครับเอาพี่หมีเหรอครับอยู่ข้างหน้าบ้านครับ ให้ผมตามไปครับ
ไม่เป็นไรเนี่ยบ่อหลังบ้านเห็นไหมนี่เป็นเป็นบ่อเนี่ย ที่ว่าจะซื้อ เนี่ย บ่อเนี่ยที่ลงไปเนี่ยจากรั้วตรงเนี้ยก็คือลงไปเนี่ยเป็นที่ของเขา เป็นบ่อน้ำ กูยังไม่กล้ายื่นเสนอราคาเขาเลยเนี่ย กูกลัวเขาตกใจ กูเสนอไปห้าหมื่นได้ไหม เนี่ยที่จะทำอันนี้คือที่ทำแค่ตรงนี้นะ ทำแค่ตรงนี้ก่อนตรงที่อาจารย์ใช้รับแขกจะทำตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะไปทำตรงที่สวนอ่ะ บ้านน็อกดาวน์จะทำต่อจากนี้แต่หลังคาหลังคาเสร็จแล้วเนาะ หลังคาทำเสร็จแล้วใช่ไหม
ยังเหลือเก็บอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเขาเข้ามาเก็บอีก
วันนี้เหรอ
ไม่เมื่อวานคุณแม่สั่งให้ทำหลังคาตรงนี้ก็เลยต่อไปเลยครับครับ
ทำเพิ่ม แล้วเดี๋ยวเขาเข้ามาวันนี้ใช่ปะ
อ่าวันนี้ของน่าจะบ่ายๆได้มั้งครับ
เอาวันนี้เนาะ
ครับ
โซลาร์เซลล์อีกหนึ่งชั่วโมงถึงครับ
อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วเนาะ อันนี้ถอดหลังคาเดิมออก
อ่าใช่ครับ
ผมถือให้ไหม
ที่ที่ว่ามันเป็นฟอยล์ที่มันจะหล่นนะครับ
แต่แต่อันนี้ไม่ได้ถอดอันนี้คุมเลยใช่ไหม
อันนี้คุมเลยแต่จริงๆอย่างนี้สวยกว่า
อืมมันเรียบดี
เราเราคิดผิดมั้งฮะตรงนี้
อ๋อไม่เป็นไรช่างมัน
ไม่มัน ครับผม เองครับ ไอ้ตรงมันเป็นฝ้าอยู่
ตรงนี้ก็คุมหลังคาหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคให้มันแค่กันร้อนไม่เป็นไร
อ่าแต่ถ้ากันร้อนตัวนี้จะดีกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำไปเพราะนี้กันร้อน
สองชั้นใช่ใช่เอออันนี้ดีไม่ต้องเอาหลังคาออกเดิมออกก็ดีมันจะได้ทน
สองชั้นเลยครับ ครับ
แต่อันนี้เดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะเป็นขุยใช่ไหม
ไม่ไม่ตัวนี้จะไม่เป็นครับ
อ๋อไม่เป็นฝุ่น
อ่าตัวนี้เป็นโฟมไอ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 ตัวเก่านั้นเป็นฟอยล์ครับ
อ๋อตัวนี้จะไม่หลุดเหรอ
ใช่ครับ จะไม่หลุดครับ
อ๋อ แต่ก็จะไม่ร้อนเหมือนกับ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวเดิม แบบเดียวกันหมายถึงว่าการเก็บความร้อน
อ่าตัวนี้ อ่าตัวนี้จะดีสุดแล้วฮะณตอนนี้
อ๋อดีกว่าก็คือจะไม่ร้อน
ใช่ครับ
เออดี เพราะที่ผ่านมาหลังคามันร้อนมากนั่งไลฟ์สดไม่ได้อันนี้ก็เอาผ้าใบออกได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเมื่อวานมันติดปูนยังไม่แห้ง
อ๋อเดี๋ยววันนี้เจ้าออกให้
ครับ
วันนี้ปูกระเบื้องเสร็จไหมเนาะ
ไม่เสร็จครับไม่เสร็จครับน่าจะพรุ่งนี้อีกวันนึง
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวประเมินอันนี้ให้อาจารย์อย่างพื้นอ่ะ พื้นเท
ยังครับก็ยังรายละเอียดว่าจะตั้ง ขึ้นมาอะไร
ใช่เนี่ยขึ้นมาเท่านี้เลยก็ได้
ครับ
เท่านี้เลยเท่านี้เลยที่ที่ที่เราไปดูเรือนไทยวันนั้นเท่านี้ไหม ยกจากพื้นอ่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว เขาอาจจะเตี้ยกว่านี้ด้วยมั้ง
อ๋อ
แต่จริงๆของเรามันมันอยู่ลุ่มๆหน่อยกำลังนี้ผมว่า
เอออาจจะก็ว่าขนาดนี้กำลังสวยสูงไปไม่ดี
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
อ่า
ประมาณนี้กำลังดีแล้วครับอาจารย์
ไม่ไม่แล้วเสาขึ้นมาอย่างนี้แล้วตรงนี้จะเป็นคานวิ่งตามแบบนั้นเลยใช่ไหมฮะคานนะครับ
เสาคืออยากให้เสาว่ายกขึ้นเท่านี้
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเอาบ้านมาวางบนนี้อีกทีหนึ่งบ้านมันก็จะมีเสาไม้ของมันอีกต่างหากเพราะว่าตัวมันจะมีสองตัว
อ๋อ
มันจะมีตัวบ้านตัวบ้านเนี่ยจะยกขึ้นจากฐาน
แยกแยก
แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นระเบียง
ระเบียงแยก
ระเบียงเนี่ยจะอย่าให้มันต่ำกว่า อย่าให้มันต่ำกว่าตัวบ้านเพราะว่าหลังคาบ้านเวลาเดินบนระเบียงหัวมันชน
หัวไม่ชนใช่ครับ
ก็เลยจะยกบ้านให้สูงขึ้นแต่ตัวระเบียงให้ต่ำลง ทีนี้อยู่ที่การยกเสา
ใช่
อ่าอยู่ที่การยกเสาที่นี่บ้านกับระเบียงตอนนี้เสาเนี่ยเท่ากันเลยเป๊ะเลย
เท่ากัน
อ่าใช่ใช่
อ่าแต่ว่าเราอยากยกเสาอ่ะกับระเบียงอ่ะให้ต่ำแตกต่างกันระเบียงเนี่ยอยากให้ต่ำ
ครับ
ตัวบ้านอยากให้สูงเพราะฉะนั้นถ้าตัวบ้านสูงเท่านี้ระเบียงก็อาจจะครึ่งหนึ่ง
แล้วแล้ว แล้วเอ่อเห็นบอกว่าต้องหล่อ
อย่างนี้ต้องทำบันไดหรือเปล่าครับต้องทำบันไดเนาะ
หยอดน้ำมันอะไรอะครับผมผมยังไม่
ใช่ใช่มันมีเสาอยู่ใช่ไหม
ผมยังไม่เข้าใจตัวนั้นน่ะ
มันมีเสาที่เป็นเสาอ่ะแล้วก็มีที่เป็นสี่เหลี่ยมปากอ่ะเคยเห็นไหมเสาที่มีสี่เหลี่ยมปากอ่ะ
เอ่ออันนั้นจะเป็นส่วนมากเขาจะเอามาครอบทีหลังนะครับ อ่ามันมันจะเป็นคล้ายๆเสาโรมันอะไรประมาณนั้น
อ่า ใช่ เสาที่เขาชอบเอามาล้อมรั้วสมัยก่อนเคยเห็นไหมเสาปูนธรรมดาแต่หัวมันบานออกอ่ะเคยเห็นป่ะ
อ๋อ ไอ้ไอ้ตรงมันบานก็คือเป็นรอยต่อระหว่างที่จะเอาท่ออีกเส้นนึงเข้าเข้ามาสุบเข้า
ข้างบนนะ
ใช่
ข้างบนที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีวงกลมอยู่ตรงกลาง
อ่าใช่
มันหงายขึ้นนะไม่ใช่แต่ข้างๆนะ
สี่เหลี่ยมเหรอครับ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมผมไม่เคยเห็นเลย แต่ถ้ากลมๆมาเห็นครับ
เดี๋ยวลองไปหาแบบให้ดูก็ได้เดี๋ยวลองไปดูก่อน
ได้ครับ ครับครับ
ทรงมันจะเป็นแบบแบบท่อ
ถ้าว่าทำเป็นอ่างจะดีกว่า
นี่ครับอาจารย์เนี่ย
บ่อน้ำทิ้งอ่ะ มันจะมีบานนอกได้
เราอยากให้ยกบ้านขึ้นเสา
บ้านนี้บ้านเราเหรอ
ใช่อันนี้ของเราเลยครับ
เอาทำไมอันนี้ไม่เป็นสีสีวะ
ทรงมันจะเป็นเดียวกันนะสี
สีหายไปไหนสีกระจกอ่ะอ๋อเขาเปลี่ยนเป็นกระจกเหรอแสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นกระจกสีอ๋อเป็น
เป็นครับ
อ๋อแสงและเงา
แสง
เอาให้เขาดูก็ได้
นี่ครับมันเป็นอย่างนี้
ระวังเตะเส้นเขา
เนี่ยตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยแต่ว่าแยกนะ เสาเนี่ยเท่ากันหมดเลยแต่ว่าจริงๆมันแยกนะระหว่างตัวบ้านกับระเบียงคนละอันกัน มันแยกได้อาจารย์ก็เลยอยากให้เอ่อยกบ้านน่ะขึ้นครับเสาอยู่ที่เดิมประมาณนี้
มีตรงหลังคาให้ดูไหม
มีนี่นี่ครับมุม
หลังคาเออเนี่ย มุมหลังคาเนี่ยเวลาเดินระเบียงเนี่ยหลังคามันชนหัวมัน
หัวชน
อืม
เตี้ยก็เลยจะยกตัวบ้านให้ลอยสูงขึ้น
แต่ระเบียงอยู่ที่เดิม
เอ๊ะ เดี๋ยวนะแต่เวลายกตัวบ้านสูงขึ้นระเบียงมันก็มีร่องตรงนี้อะดิ ใช่ไหม
ใช่
มันก็จะมีร่องใต้
มันมีร่องหมดอยู่แล้วครับอาจารย์
แต่มันจะมีความห่าง มันจะมีความห่างเพิ่มขึ้น
ไม่ใช่ความห่างมันก็จะลอยไง
ใช่
มันก็จะเป็นแก๊ปอย่างเงี้ยเนี่ย
มันมันมันใช้คานตัวเดียวกันนะครับเนี่ย บ้านเนี่ยครับ
แยกได้แยกได้
แยกได้ครับ
แยกได้คนละตัวคนละตัว
ระเบียงระเบียงเนี่ยคนละอันเลย
ไม่พูดถึงถ้าเราดอกลงมาไอ้ตรงนี้ที่มันเป็นเนี่ยเราก็แปะได้ครับก็ใช้ไม้ของเขานั่นแหละฮะ
เอาพวก ไม้แปะนะ
อ่าไม้ของเขาแล้วก็ทาสีของเขามันก็จะเข้า
ใช้ไม้ของเขาที่เขาทำให้
step เหมือนเดิมครับ
ก็ต้องเสียไม้เพิ่ม
ครับ
ซื้อไม้มาทำ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ไม่งั้นเราก็จะยกขึ้นเท่าไหร่เราก็ให้เขาทำไม้มาให้เลย
มาตีปิด
จะยกขึ้นกี่เซน
โอ้แต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วเราปล่อยให้เป็นหลุเป็นร่องก็ได้นี่มันก็จะมีลมเข้าเหมือนบ้านสมัยก่อนอะที่มันมีร่องลมอะ
ใช่ครับ มี ใต้ถุน
เออเหมือนเป็นใต้ถุน
ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบให้ดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวขอคิดก่อน
ได้ครับ
ได้แล้วเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
ให้เขาปูกระเบื้องก่อน หลังคายังไม่เห็นต้องออกไปดูข้างนอกที่มันเปลี่ยนหลังคามันจะเห็นไม่เป็นไรไม่ต้อง เนี่ยไอ้นี่หลังคานี่พังหมดแล้วเนี่ย ฝนมันตกมันอมน้ำแล้วมันก็หนักมันก็เลยผุลงมาเดี๋ยวรื้อออกหมดเลย
มัน slope น้อยไปครับจริงๆต้อง
ใช่
slope ให้ตั้งๆอย่างนี้ครับ
เขาทำกันเองไงแต่เดี๋ยวรื้อออกแล้วไม่เอาแล้วแต่มันจะประเด็นคือเดี๋ยวหลังจากนี้เวลาไลฟ์สดอะแดดมันจะร้อนมาก ต้องใช้ผ้าใบปิดเอาช่วงเวลาแดดมา เพราะว่ากระต๊อบไอ้นี่มันก็ช่วยบังแดดได้อยู่ต้นไม้มันบังไม่หมด กระเบื้องลื่นอยู่เนาะ
ลื่นนะครับถ้าโดนน้ำอะครับ ไอ้กระเบื้องตัวนี้จริงๆมันต้องใช้ข้างในบ้านข้างในตัวบ้านเลยครับ
ที่เขาบ้านเขาบอกไอ้ที่ร้านเขาบอกว่ามันเป็นแบบสำหรับภายนอก
มันภายนอกแต่มันก็ห้ามโดนน้ำไงครับ
อืม
ภายนอกก็คือระเบียงบ้านเราที่ไม่โดนน้ำอันนี้แต่เวลาโดนน้ำเราก็ระวังเอานิดนึงครับ
แต่เดี๋ยวเปิดไอ้นี่เอาก็ได้เดี๋ยวหาตัวกันลื่นมาเดินเอาก็ได้
ครับ
เวลาช่วงฝนตกอ่ะเป็นแบบจุดๆให้แค่เดินตามจุดลื่นอ่ะ
ครับ
เดินเป็นทางเล็กๆตัด ตัดวางเอา ไม่งั้นเดี๋ยวที่ปัญหามากมากนักเดี๋ยวติดกระจกแม่งเลย จบจะได้ไม่ต้องลื่น เปิดปิดปิดกระจกอย่างเงี้ยแล้วก็เอาประตูออกเปิดประตูออกทางนู้นอ่ะ ทำกระจกเลยขึ้นอลูมิเนียมเนี่ย
ใช่
ใช่แล้วมันก็ตีฝ้าด้านบนใช่ไหมมันต้องตีฝ้าปิดแอร์
อ่าใช่ครับได้ครับ
เออ เนี่ยปิดให้หมดเนี่ยตีกั้นเป็นห้องกระจกเลยก็ได้ทำเป็นอีกห้องหนึ่ง ติดแอร์ได้ด้วย เนี่ยปิดแค่คานเนี่ยคานมันได้แค่คานนี้ ใต้ตีข้างบนก็เหลือพื้นที่ไป ลอยไป ทำห้องแอร์ เนี่ยกั้นแค่เสานี่ก็ได้มันมีเสาเดิมอยู่เนี่ย กั้นรอยเสาจะไม่ได้ไม่โดนต้นไม้ได้บรรยากาศเหมือนเดิมด้วย
ตรงนี้ก็ทำเป็นกระจก
ใช่แล้วก็ออกได้ไงทางนั้นก็ออกได้เปิดประตูออกได้
ติดแอร์ได้เลยครับ
ใช่ติดแอร์ แต่ถ้าจริงต้องเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่หมดเลยเนี่ยต้องผนังเนี่ยต้องฉาบใหม่ต้องอะไรใหม่ แล้วคอมแอร์ก็ต้องย้ายออกข้างนอกแล้วจะไปติดไหนทีเนี้ย ต้องเดินกันใหม่หมดนะ
ไม่ตัวนี้
ทั้งสองตัวต้องย้ายออกใช่
ตัวนี้ก็โยก โยกไปไว้ฝั่งนู้นก็ได้
ฝั่งนี้มันมี
มันมีห้องไง
อ๋อ
มันต้องลากท่อกันใหม่เลยอ่ะอ๋อไม่งั้นเดี๋ยวติดฝั่งนี้ก็ได้ต้องลากออกมาติดฝั่งนี้ได้อยู่
ครับ
คอมแอร์ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะติดหรือเปล่า แต่ถ้าติดมันก็ไม่โล่งไง ติดกระจกมันก็ไม่โล่งไม่เป็นไรหรอกมันไม่ลื่นเท่าไหร่หรอก
ไม่แต่อย่างนี้ดูธรรมชาติกว่าครับ
อืมธรรมชาติกว่า มันดูทึบไปด้วยถ้า กั้นอีก ไม่มีอะไรละ ขึ้นบ้านเดี๋ยว แหลมจะได้กลับบ้าน
อาจารย์ให้ผมอยู่ช่วยยกของไหมครับ
ไม่เป็นไร มันไม่หนักอาจารย์ลากลากเอาได้ เลขอันหนึ่งแต่ละอันมันเป็นชั้นของมันน่าจะยกคนเดียวได้อยู่ เพราะเดี๋ยวเขามาบ่ายใช่ไหมล่ะบ่ายสอง
ของ
อีกชั่วโมงหนึ่งเนาะ
บ่ายโมงครึ่งน่าจะถึงบ่ายโมงครึ่งครับอาจารย์
อ๋อ
รีบทำรีบเสร็จจะได้รีบกลับครับเขาบอกเขามาถึงเขาจะรีบทำรีบเสร็จรีบกลับเลยครับ
เออ
โซลาร์เซลล์ใช่ไหมอืม
โซลาร์เซลล์
นี่เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเคลียร์บ้านไหม
ประมาณนี้
เดี๋ยวรอพี่มนต์สั่งข้าวพี่มนต์ไปยังไม่มา บิ๊กโทรไปไม่รับครับอาจารย์
เออ
ไม่นานแล้วพี่
แหละหมี
โอเคโอเคนั้นไม่ต้องซื้อแล้วพี่ไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องซื้อแล้วขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับอาจารย์
ใครเป็น ประสานงานทุกอย่างประสานงานกับคุณหน่อยหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ที่พี่หน่อยคนเดียวเลยครับ
เรื่องนิมนต์พระ เอ่อเห็นครูจารย์โต้งบอกว่าไม่มีใครประสานงานกับท่านเลย แล้วก็เหมือนกับแบบว่าแต่ท่านรู้แล้วล่ะแต่ว่าท่านรู้จาก ชื่ออะไรคุณต้อมเหรอ ไม่แน่ใจ
แฟนแฟนแฟนพี่หน่อยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ น่าจะเป็นอะไรสักคนหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้ว่ะ ที่เราเคยเจอเขาบนเครื่องบินอะ ของวัดป่านาคำน้อยที่อยู่กับหลวงพ่อผู้ชายอะที่ไปดูแลกิจการเขาตอนนั้นอะ
เจ้าของโรงงานน้ำตาล
เออเออนั่นแหละคนนั้นอะ
ใช่
เสียต้อมอะคนนั้นน่าจะน่าจะเป็นคนไปบอกมั้ง
เอาเหรอครับ
ใช่เหมือนเขาประสานกันแล้วเขาครูจาบอกว่าไม่มีใครมาประสานงานเรื่องนิมนต์พระใครเป็นคนรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
อินเทอร์เน็ตบ้านครับ
อ๋อ
เรื่องนี้ต้องทำไงครับอาจารย์
ก็ลองถามคุณหน่อยต้องต้องประสานงานกับใครอะไรอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราต้องนิมนต์ผ่านใครอีกหรือเปล่า เพราะเหมือนครูจารย์โต้งยังไม่รู้นะเนี่ยครูจารย์โต้งเข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยยังไม่ได้นิมนต์หลวงพ่อ
ครับครับ
ท่านเลยบอกว่าให้อาจารย์เข้าไปกราบเรียนหลวงพ่อหน่อยซึ่งอาจารย์ก็บอกท่านไปว่าอาจารย์ไปกราบเรียนท่านมาแล้วว่านิมนต์ท่านแล้วท่านบอกให้หาวัน
ซึ่งได้เรียบร้อยเลย
ใช่กำหนดบท เรียบร้อยแล้วท่านก็รู้แล้วว่ากำหนดแล้วแต่ว่าท่านเข้าใจตอนแรกคิดว่าเรากำหนดอะไรยังไงกันเองแต่ว่าหลวงพ่อยังไม่ทราบเลยประมาณเนี้ยแต่หลวงพ่อแต่ท่านบอกว่าหลวงพ่อทราบแล้ว แต่ว่า รายละเอียดอะไรทั้งหมดเหมือนท่านไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ย ช่องจริงจ้า หมอนตุ๊กตากระโถนยังไม่มีมาเพิ่มจ้าตอนนี้อาจารย์ยังไม่ได้ทำขายจ้ายังไม่ได้สั่งจ้ารอยาวๆไปเลยจ้า ใครไม่ได้ซื้อก็เสียใจด้วยนะจ๊ะรอไปยาวๆเลยจ้าจะมีอีกไม่มีไม่รู้ตอบไม่ได้ แล้วแต่สะดวกจะมีกูก็มีสะดวกไม่มีกูก็ไม่มีกูอยากได้กูก็ได้กูไม่อยากได้กูก็ไม่ทำ แล้วแต่อารมณ์ อาจารย์ที่แสดงหลวงพี่แจ๊สใช่ไหมคะใช่จ้า
อาจารย์ของอาจารย์อาจารย์
เราเอารถคันไหนไปทำอ่ะ
นี่รถผมครับ แล้วเดี๋ยวผมนั่งแท็กซี่มาแล้วเดี๋ยวนั่งแท็กซี่มาเสร็จผมใช้รถคันนี้กลับบ้านครับ สักวันสองวันครับอาจารย์
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเดินทางปลอดภัย พรุ่งนี้เจอกัน ใช่ไหมวะพรุ่งนี้เจอกัน
ใช่ครับพรุ่งนี้ไประยองครับอาจารย์ครับ
โอเค อยากให้อาจารย์พูดถึงคาร่ากูไม่รู้จักคาร่าไหนอีกอะ
ที่ที่อาจารย์จะเอาเอกสารมอบอำนาจให้น้ำตาลนะครับ
เออลืม อาจารย์ต้องปริ้นเอกสารมอบอำนาจก่อน
เดี๋ยวมันติดครับ
เออ ฮะ
เดี๋ยวมันติด บ่ายโมงนะครับ
โหวันนี้ไม่น่าทันแล้วว่ะ ดูทรงแล้วกว่าจะวิ่งไปวิ่งมาแล้วจะให้ messenger ไปวิ่งไปยังไงวะเนี่ยนนทบุรี
แมสตรงไหนเออน้ำตาลส่งมาหน่อยพี่จะได้ส่งนี่ให้
อ๋อหรือว่าให้ไปที่ กรมบังคับคดีเลยไปเจอกันตรงนั้นจะง่ายกว่าหรือเปล่า
ไปเจอไปเจอตรงนั้นง่ายกว่าป่ะพี่จะได้ให้ให้มอให้แมสวิ่งไปตรงนั้นเลย
ไม่ใช่ชั้นข้างหลังล่ะเจดีฉากข้างหลังกูคือเจดีจะไม่ใช่ชั้น
อาจารย์จะเตรียมเอกสารทันไหม เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมผมผมกำลังไอ้นี่อยู่ ผม
ใคร ใครเตรียมทันไหม
อาจารย์นะครับคลองชักพระ
ทันแค่อาจารย์ปริ้นใบ มอบอำนาจแค่นั้นแหละ
ถึงบ่ายสองจ้ะถ้าตอนนี้ ใช่ชั่วโมง
เมื่อกี้จะทำอะไรวะลืม
ทำเอกสารครับ
อ๋อเข้ารหัสคอม
ได้ใช่ไหม อาจารย์เอ่อเร็วไหมครับผมจะได้เรียกโบไว้ก่อนเลย
เร็วโบ๊กกี่นาที
ผมเรียกเลยนะครับประมาณสักสี่ห้านาทีเขาก็มาแล้ว
โอ้ไม่ทันรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์พิมพ์เสร็จแล้วค่อยนี่ดีกว่าค่อยเรียกไม่งั้นเดี๋ยวมัน
แล้ว
หนังสือมอบอำนาจคือหนังสือมอบอำนาจอะไรก็ได้เหรอ ใช่ไหมหนังสือมอบอำนาจนี่เราสามารถใช้หนังสือมอบอำนาจอะไรก็ได้ใช่ป่ะ
นะแป๊บนึงนะอะไรนะครับอาจารย์
หนังสือมอบอำนาจนี่เราใช้หนังสือมอบอำนาจอะไรก็ได้ใช่ป่ะ
หนังสือมอบอำนาจอะไรก็ได้ใช่ไหม มอบอำนาจทั่วไปครับ
มันมีมอบอำนาจสำหรับกรมบังคับคดีโดยเฉพาะก็มีนะ กรมบังคับคดีเป็นหนังสือมอบอำนาจของเขาเองเลยอะ
เรื่องอะไรครับ
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลย
เขามีของเขาเองอะ
มันเขียนเองได้ใช่ไหมครับ
มันมีของเขาเลยเป็นแบบฟอร์มเขาอะ
มันเป็นแบบฟอร์มเขาเลย
อาจารย์ลงไลฟ์สดก่อนดีกว่าว่ามัวจะทำอย่างนี้เดี๋ยวปัญหาเยอะเสียเวลาทำงาน bye bye นะเอาไว้เดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์สดตอนไหนก็ตอนนั้นแหละแล้วแต่อารมณ์กูอะ bye bye นะทุกคนขอไปทำงานต่อก่อนงานยุ่ง